ตกจัง
เอ้า
อุ้ย วีฮอ ใช่ไหมแหนก
ฟินิกอยู่ใน site
Silence.
เนมซ้ายซ้ายพี่ ซ้ายแหละมันกด ulti ทางซ้าย
Last player standing.
วินโดว์มาว่ะ
On target.
ไม่เปลี่ยนกำแพงให้เหรอ
Take flight.
จะโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้เหี้ย
อี heaven 145เหี้ย
โอ้ยเข้า
Here with my coffee.
มีตัว
30 seconds left. One enemy remaining.
ตัวว่าตัวท้ายเฮ้ย
อย่า ตายก็มาแล้วนะ ไปถอนเลอร์
คนมีน้ำแข็งกลาง
โอ้นั่นไง
เราว้าวแบบว้าว
โอ้104ตัวนึง
One
ลาก่อน
remaining.
อะไรวะเนี่ย
How to play late with <laughs> ultimate
ไปแล้วเอไม่มีโอ้มี
ดูนะ
เอาจัดไป
ไอ้เชี่ยไม่ได้สักตัวด่าแล้วยิงเอาก็ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคอสแหกขาด
คอแทน
เป้าเลน่าดิพี่
ไอ้เหี้ยอย่างเจ๋งไอ้สัตว์ อันนี้เขาไม่เรียกเป้าเว้ย อันนี้เรียกเป้า มีกับดักไว้ อย่าไปยอม
Last player standing.
101
ร้อย
ยิงคิวจอยก่อน อยากได้ assist สวย สวย โอเคไม่เอาก็ได้ โอ้วางบีหนึ่ง
I see the spike.
กลับแล้วกู
You will not kill my ally.
โอ้
30 seconds left.
ไปเลยเลน่ากับวัตเดียวเขา
One down. Three for me.
เพราะแต่ว่าเอาทีไปตามเมื่อกี้
10 seconds left.
เอา
เช็คก่อนเลย
มัวแต่เก็บปืน
ห้องน้ำครับห้องน้ำ
โอ้
ห้องน้ำครับ
เย็นจังว่าโอดิน อ๋อว้าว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 
มาครับเสียงเดิน
โอ้โหยิงเข้าหัว95โอเค
เลน่าอยู่หน้าห้องน้ำนะเอาล่าสุดเสียง
นั่นไง
โอ้โห
Last player standing.
ขวาพี่มีเลน่า
Three for me. Here comes the party.
One enemy remaining.
I got the spike.
ยิงมันโดนนัดเดียว
วินโดว์วินโดว์วินโดว์
เอาหลังมา
30 seconds left.
Here was my copy.
ฮิวฮิวฮิว
หมอที่มา
One enemy remaining.
หลังตายแล้วหลังตายแล้วไปเก็บบอมเอา
I have the spike.
10 seconds left.
Here comes the party.
Last player standing.
อ้าว
บ้านเล็กครับ
ในแรมในแรมในแรมมันจะออกมาแล้วนะ ซ้ายพี่ซ้าย เออ โอ้โอ้
มึงยังไงรู้ไอ้เหี้ยความตาย is coming to มึงแล้วอ้าว อารมณ์เหมือนหนังซออะที่เป็นไปเรื่อยแบบแหมค่อยๆเข้าไป เฮีย
เอามันวางป้อมหันหลังไอ้ห่า
Bomb buddy out.
บอดฝั่งนู้น
มีข้างใน
Spike planted.
วินโดว์ไม่มีคนดู
Enemy spotted.
ดูให้ดูให้เอโบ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 
The hunt begins.
Get out of here.
เอโบเข้าแล้วเอโบเข้าแล้ว ไป
One enemy remaining.
เอามันยา
โอ้
They are the harder they
สุสานจริงๆเลย
Them run when lit by my sonar. That's when we strike.
โอ้ยถ้ากูรู้มันโอพีขนาดนี้นะ
ที่ฟินิกซ์มันเล่นเมื่อวานนี้
เออก็ว่าทำไมมันยิงคมจังเลยเพราะปืนมันเล่นง่ายนี่เองไอ้เหี้ย
ไม่เอา ไปเลย
ไปพร้อมลูกเลย
ของไอ้ลำบากแล้ว
โอ้มันรู้
เอ้า
Last player standing.
เหมือนมันรู้ทุกอย่างอะไอเนี่ย
เอา
อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
Opponent killed. Your duty is not over.
What the fuck
กับกูนี่อย่าง global elite ไอ้สัส ใจเย็นนะ
Last player standing.
โอ
สู้บันการ
้ แต่
หลังเรา
30 seconds left.
ซ้าย
หน้า
สวย
One enemy remaining.
ขวา
สวย
เอ้ย
เอ็ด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 
เฮดโชว์เลย ขวา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเล่น
Defenders win.
<laughs> โอเค
โดดเข้ามาแล้วโดดเข้ามาแล้ว
ใจเย็น
เสียงซ้ายพี่
One enemy remaining.
อีกตัวหนึง
Get him Get him
เอ้ย
ถ้ามันโดดมาจาก window พี่เดี๋ยวป้อมไอ้มันจะยิง
Windows สอง Windows สอง
น่ะโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
ปล่อยไม่ได้อะสโลว์ครับสโลว์
จาก window พี่จาก window ระวังแล้วก็ลอง
วินโดว์วินโดว์วินโดว์เจ็บวินโดว์เจ็บวินโดว์
One enemy remaining.
มัน warp มาพี่โอเมน warp
อยู่ไหนอะ
น่าจะเข้าด้านหลังมาแล้ว นั่นไง
Last player standing. Ace.
เกมเกม
เกมเมอร์
<laughs>
เอาเว้ย let's go YouTube
Let's go YouTube
เมื่อกี้ก็ไปยืนให้เขายิงไง
ตาย จงตายโชว์ประชาชีซะ <laughs> เมื่อกี้ไอ้ไส้อะไรวะ ไอ้นั่นอะสโมกกำแพงของไซไอ้ไวเปอร์มันบั๊กตรงนี้ให้พี่เห็นคน ความตาย is coming
ฟินิกห้องน้ำครับฟินิกห้องน้ำระวัง
แฟด
พี่มีคน warp
เอา
มีคน warp โอเมนเข้ามาแล้วพี่ข้างพี่ข้างพี่
อืม
โอ้โห
พี่ไม่เห็นนะมันมี
เด็กตาย
ตายแล้วตายแล้ว
Last player standing.
<laughs>
One enemy remaining.
ตัวท้ายหลังกล่องหน้าพีไอเลย
มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นเพื่อนแป๊บนึงอะ
ใช่มันขึ้นจุดอยู่เมื่อกี้
จิตใจตรงกันผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินเห็นเพียงหัวเธอเหี้ย
I know that I am by your side.
มันไม่โดน วะ
ฮอลเวฮอลเวฮอลเว
โอ้ ชีวิตเกือบหาใหม่
One enemy remaining.
หมดแล้ว
ตัวท้ายไม่รู้
เซก พี่เซก
17โลโซ
เสียงเสียงอยู่เสียงอยู่
ชื่อก็ยังสีแดง นี่
เฮ้ย เศษเย้
นอนตัวแดงอยู่นู่นเลย
ใส่ยูดาร่าเลย
คิดถึงแม่
<laughs>
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดจักรยานหัวควาย
ยาสีแดง
เฮ้ยหลังเราไม้ รู้เสียงสโมกพี่วะ ไม่ใช่ละ
ไม่ละไม่ละ กูละ
ชิบหายเลย
Bot assist.
Last player standing.
โอ้ น่ะวิ่งหัวดำที่ใส่
กู้ไม่ทันนะ
Goodbye.
Clutch.
Oh, oh. I
โดนใบแล้ววิ่งหัวดำกันเลยใส่ไอ้เหี้ย วิ่งผ่านเลย
Match point.
สัส
Want to win this.
เฮเว่นสองตัวเฮเว่นสองตัว โอ้
พี่ข้างล่าง ข้างบนตัวหนึ่ง
สองตัวเลยเมื่อกี้เห็นอยู่
สองตัวเลย
One enemy remaining.
วู้ฮู้ เกกัน is coming
ปิดละเข้าแม่งเลย ปุ้ม ระวังซ้ายถึง
ยิงกันจนแม่กูยังลุกหุงข้าวอยู่เลยไอ้เหี้ย ยิงกันไม่โดน
One enemy remaining.
นี่ทำไปแตกเลยกู
One enemy remaining.
I surrounded by
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
We won't lose.
คิว
เอาละ
ไปเลยเหี้ย
เอ้า
เอาหลัง
นึกว่า เสียงเดินเรา
วอเซมบี
ได้พี่
โอ้โหทำไมรอบนี้มันกลายเป็นปืนยิงไกลวะ
Last player standing.
เอ้า
มึงจะไปไหน
ตึกแย่งชิงออฟ
อุ้ยไม่เล่นเหี้ย Damn
วิ่งตาม
ปืนมันโผล่ไอ้เหี้ย
ไอ้คิวจอย
ลงไปแล้ววางเลย
ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างฟินิกซ์ไม่ใช่
ที่ยิงพิษดัก
หลัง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 
มันจะโดดลงมาพี่ระวัง
หลังก็มีนะหลังก็มีนะ
พี่มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
One enemy remaining.
ตัวท้ายมาจากข้างหลัง พอกับดักตัวทำลายเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วช็อตช็อตช็อต ไม่โดนไม่โดน อยู่ชิดเลย
Last player standing.
โดน เกม
เอา
ทันละไม่ทัน ติดติดติดตู้
ม้วนหลังมา พี่น่ะ ทำ quest นะ
เอ้า
โอ้โหเลือด16
เอา ตรงนั้นเอาไม่ได้วะเนี่ย ชิบหาย
นึกว่ามีของอยู่
Goodbye.
อืม
Last player standing.
ตายหมดแล้วพี่
พี่ คิวไทยฟังญี่ปุ่นพี่หมดเลยนะ
Last player standing.
หลังมาพี่เนมหลังมา เออ
โอ้
Toxins going up. Enemy down. Not enough fuel. Toxin screen down.
เป็นสไปร์ลงพี่วะ
One enemy remaining.
เออกำลังเหม่อเลยเฮียตาพี่จะลอยไปแล้วง่วง
โอ้ยอย่ากับตกตอนนี้สิวะ
Toxin screen down.
เฮีย
ยิงมันสิโอเค
I know exactly where you are.
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้
One enemy remaining.
ทำไมเลดมาเดินผ่านผมอย่างนั้น
พี่สไปอยู่นี่
อยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ หลังกล้องหลังกล้อง
เอา
Defenders win.
เออ